แล้วครับสำหรับชุดสปริงคลัตช์ตาไก่นะครับใน ซี อาร์ เอฟ สามร้อย ลังคลัตช์เดิมนะครับใน ซี อาร์ เอฟ สามร้อย แอล ลังคลัตช์เดิมนะครับก็จะเป็นสปริงสามตัวนะครับเราก็นี่เลยแนะนำเลยสปริงคลัตช์ตาไก่นะครับใส่เข้าไปเลยครับสามตัวระยะเด้งดึงดังนะแล้วก็ถ้าอยากได้ option พิเศษนะครับเราก็จะแนะนำเรื่องผ้าคลัตช์นะครับสำหรับรถใครที่ผ้าคลัตช์ใกล้จะหมดแล้วนะครับเราก็แนะนำผ้าคลัตช์ชุดนี้เลยในชุดนี้ครับผมก็ได้ออกแบบดีไซน์มาก็คือเป็นผ้าคลัตช์นะครับเป็นทดแทนอะไรเดิมนะจากของเดิมเนี่ยแผ่นด้านล่างนะครับมันก็จะเป็นครึ่งหนึ่งประมาณนี้นะเราก็ได้จัดสรรปันส่วนนะครับให้เป็นเป็นแผ่นเต็มขึ้นมานะครับเป็นแผ่นเต็มสามแผ่นแล้วก็แผ่นด้านบนแผ่นครึ่งสามแผ่นสองแผ่นนะครับก็ใช้งานได้เลยก็คือเอาไปใส่กับแผ่นเหล็กเดิมนะใช้งานได้เลยครับสำหรับรถใครที่แผ่นคลัตช์ใกล้จะหมดนะครับผมแนะนำให้รีบเปลี่ยนนะเพราะว่าในรุ่นรุ่น ซี อาร์ เอฟ สามร้อยเนี่ยต้องเบิกนะครับชุดแผ่นคลัตช์กับแผ่นเหล็กเนี่ยต้องเบิกยกชุดนะ สำคัญไม่มีแยกขายนะครับให้ทุกท่านนะครับก็เปลี่ยนแผ่นคลัตช์เข้าไปก่อนแล้วก็เสริมค่าความแข็งด้วยของสปริงคลัตช์ตาไก่ของเราเป็นสปริงแท้นะครับ สนใจครับติดต่อเข้ามาในเพจ Facebook ครับไก่หัวฉีดซิ่งนครสวรรค์ฝากติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะ